พระอาจารย์ครับ
หืม
พระอาจารย์จะสึกไหมครับ
ไม่
ไม่สึกเหรอครับ
ไม่แน่
เฮ้
เพราะไม่มีอะไรแน่นอน
อ๋อ
ถ้าบอกว่าสึกอาจจะไม่สึก ถ้าบอกว่าไม่สึกอาจจะสึกก็ได้
ครับ ครับ
แล้วแต่บุญนำพาวาสนานำส่ง ปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัย วันข้างหน้าจะเป็นยังไงก็ช่างมัน คืออนาคตก็สำคัญ แต่ปัจจุบันสำคัญกว่า ตัดอดีตปิดอนาคตแล้วมากำหนดอยู่กับปัจจุบัน หลวงพ่อจรัญท่านบอกว่า วันพรุ่งนี้อยู่ไกลยังไม่เกิด ช่างมันเถิดอย่าร้อนไปก่อนไข้ วันวานนี้ตายแล้วให้ตายไป อย่าเอาใจไปข้องทั้งสองวัน ถ้าวันนี้สดชื่นระรื่นจิต อย่าไปคิดหน้าหลังมาคลั่งฝัน สิ่งที่แล้วแล้วไปให้แล้วกัน สิ่งที่ฝันไม่มาอย่าอาวรณ์
สาธุครับ
วันพรุ่งนี้อยู่ไกลยังไม่เกิด ช่างมันเถิดอย่าร้อนไปก่อนไข้ วันวานนี้ตายแล้วให้ตายไป อย่าเอาใจไปข้องทั้งสองวัน ถ้าวันนี้สดชื่นระรื่นจิต อย่าไปคิดหน้าหลังมาคลั่งฝัน สิ่งที่แล้วแล้วไปให้แล้วกัน สิ่งที่ฝันไม่มาอย่าอาวรณ์ อย่าออนซอน